ไอ้เหี้ยชนตูดอีโวนี่เป็นข่าวไหมเนี่ย
ไม่คุณหาคุณหาแล้วล้อแตก
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ตรงทำช่วยทำอะไรกันแถวไหนกัน
เฮ้ยฟังฟัง
ตำรวจสี่สิบอ่ะไอ้เหี้ย
กลับบ้านเทคสองสะพานโพ
กลับบ้าน
มาดิมาดิมาดิ
กลับกลับบ้านได้ปะกลับบ้านได้ปะ
ชนชนพวกมันไม่หน่อยบังชนพวกมันไม่หน่อย
ได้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 ตำรวจไม่อยู่บ้านตำรวจยังไม่อยู่บ้านอยู่อยู่น้อยกำลังมันกำลังดักอยู่
โอเคครับโอเคครับ
ดักเยอะดักเยอะจัดดักแถวบ้านเราเยอะจัด
ปกติพี่
กูอยู่บ้านดาวิน
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
พี่พี่โชคมาบ้านได้ปะ
ฝั่งอันนี้ฝั่งโพกระ
เจี๊ยบเลยป่ะคุณหาร
อยู่บ้านนะตำรวจเข้าบ้านเรานะ
อยู่เส้นไหนนะเยอะจัด
หนึ่งแตกหนึ่งเทสลา
เคสกูเคสกูนานมากแล้ว
เทสลาดำมาแตกหนึ่งอ่ะ
ไอเวส
แถวสกอต
คอร์สบอลบอลดำด้วยรีบรีบข้างหน้า
ตามอยู่พอดำตามอยู่
พอดำหมอพอดำ
เอาไหม
ใช่ใช่พอดำมัน
บ้าน
พอดำ
เอาเอาสเปรย์ไหม
มันเสียหลักไปเลยไปเลยมันเสียหลักไปเลยไปเลย
สี่ล้อช่วยด้วย
เราเดี๋ยวเรา
เพื่อนหายหมดแล้วพี่
ดาวินดาวินมายังต่อที่เดิม
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
แป๊บนึงเงียบก่อนโคอีกับพี่เป็ดมันไม่ได้ตีกันใช่ปะ
ยังยังยัง
ที่เดิมเลย
แต่โคอีมันมาไล่ชนกูเมื่อกี้ไม่เหี้ยอะไรวะ
ค่อยนับยอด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 เซิร์กค่อยนับยอด
อยู่ไหนแล้วพี่โชคอยู่ไหนแล้ว
อยู่เขาดีจีฝั่งโค้งอ่ะฝั่งโค้ง
บ้านตำรวจอยู่ในบ้านแล้วตำรวจในบ้านตำรวจในบ้าน
ไปเติมสองพัน
ตำรวจมันลุมเพื่อนเราในบ้านเนี่ย
เฮ้ยเข้าไปเล่นได้บ้างเข้าไปช่วยเพื่อนได้บ้างเข้าไปช่วยได้ไหม
ตำรวจ
มามามาเข้ามาดีเข้ามาดี
บ๊อบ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 
ครับครับไปครับ
บ๊อบพลิกคว่ำอยู่ใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้ว่า
ตำรวจเยอะในบ้านอ่ะ
ไม่เห็นว่า
ไม่อ่ะผม
ไม่ได้อะไรเลย
ใต้บ้านกูอยู่แล้ว
เฮ้ยเข้าบ้านไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้เพื่อนตายเพื่อนตาย
ไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้
เนิร์กเนิร์กตรงตรงน้ำมันเนิร์ก
เพื่อนตายแต่เพื่อนสู้ไปแล้วใครวะหลังคา
อยู่ตรงไล่ไล่อุ่นอ่ะ
กูโดนไล่เป็นสิบเลยปัด
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะ
ไอพี่แก๊ปได้อุ้มอยู่ป่ะพี่แก๊ป
เปล่าเปล่าเปล่า
ขอสปูเอขอสเปรย์กับกาแฟหน่อยครับพี่
ไหนเจอไหน
ไหนแล้วพี่โชค
พี่พี่
พี่อยู่ตรงที่จีเหล็กบ้านเราจีเหล็กบ้านเรา พี่จอดจอดตรง
ตายห่านะ
จอดจอดตรงไหนนะ
พี่แก๊ปอยู่ไหนอะพี่แก๊ปอยู่ไหน
อ่าเจอแถวข้างเมืองเมืองเมืองบนสุดได้ป่ะไอ้บ๊อบ
แต่ไม่ได้พี่
พี่พี่โชคอยู่ใต้สะพานบ้าน
กูเล่นยื้อกูเล่นยื้อให้นานที่สุดเลยนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ทางฝั่งไหน
ไม่ต้องแล้วพี่โชคไม่โดนพี่โชคไม่โดน
หลังเล่นเป็นทะเลทรายได้
เดี๋ยวกูกูได้แล้วน้องเข้าไปได้แล้ว
พวกมันอีโวข้างหลัง
เห็นแล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ยื้ออยู่ตรงเขาเขาดีจีเยอะจัด
เห็นอยู่เห็นอยู่อยู่เยอะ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 
โดนพี่โชคไปพี่โชคไป
ไปช่วยเขาดีจีดิช่วยก่อน
เฮ้ยผมจะเอามันตายผมจะเอามันตาย
ห่อมันมาห่อมาห่อมันติดมือไว้เลย
พี่แป๊บเอ้ย
ได้ได้ได้
มาแล้วมาแล้วเพิ่งฟื้นจากโรงพยาบาลมาแล้วมาแล้วเพิ่งฟื้นจากโรงพยาบาล
โยกมาตามพี่ไปนะ
ไปตามโคพี่มา จะหมดแล้ว
เด็กได้ทหารนะเอามันไม่ได้
พี่พี่ TikTok มีย่า
มีรถกบคันนึงนะรถกบสี่นะ
เฮ้ยพี่โชคเต็มเลย
เองมาเทรดได้ปะ
ปั๊มบ้านเราอ่ะปั๊มบ้านเราอ่ะ
น้ำมันที่แบบนิดเดียวเลย
ดีนะแต่
ไปอยู่ใกล้
ช่วยได้ไหมพี่
คันหนึ่งนะ
กลุ่มใหญ่มันอยู่นี่นะพี่
ไปไปรอตรงค่ายทหารเลยไปรอค่ายทหารเลย
ผมกำลังไปปั๊มบ้านเรามีกูโดนหลายคันอยู่
มันเยอะนะ
เฮ้ยพอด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 ส้มใครวะ
เข้าได้แล้วบ้านเข้าได้แล้ว
พอเล่นแถวบ้านนี้กลับมาเล่นแถวบ้าน
มาเล่นแถวบ้านมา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 เร็วเข้าบ้านเร็ว
มาทุกคนกลับบ้านมา
เราพี่โชคอ่ะ
อยู่สะพานข้ามบ้านเราเลยสะพานข้ามบ้านเราเลย
เข้าบ้านก่อนให้ก๊อตเข้าบ้านก่อนเคสก๊อตนานแล้ว
มาหน้าไอ้เข้ามาหน้า
โชคโชคมาแล้วโชคมามาแล้วโชค
ที่บ้านที่บ้านรับที่บ้านรับก๊อตหน่อย
โอ้โหฐานลิงก็หวานเจี๊ยบล็อกสองดิ
หวานเจี๊ยบสิเดี๋ยวผมไปหาผมไปหา
ไม่กูขอคันนึงกูขอคันนึงกูเข้ามาแล้ว
ก๊อตก๊อต
โชคอะไรโชคอะไร
คุณฐานเกิน
ถ้าเจอกลุ่มใหญ่มันกลับกลับกลับมาบ้านกลับมาบ้านดิ
โอ้ยไม่ตำรวจเยอะตำรวจเยอะตำรวจบุกบ้าน
เขาได้เขาได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้ลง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 รีบออกรีบออกรีบออก
ใครฐานนะ
พี่แก๊ป
รีบออกรีบออก
กำลังจะถึงแล้วกำลังจะถึงแล้ว
รีบออกรีบออกรีบออก
ลุงเจอแล้วครับลุง
ไม่มึงหวยไม่มี ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาเอารถกูไปเอารถกูไป ไอ้เหี้ยออกไม่ได้หวยเอ้ยรถอยู่แป๊บนึง
กูมองค่ายทหารกูมองค่ายทหารกูสี่ล้อแล้วนะ
ไม่รถมึงน้ำมันหมดเหรอเอาไปเอาไป
อยู่หน้าบ้านมามาช่วย
เลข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 
เลขห้าสองครับเลขห้าสอง
เฮ้ยมียากันบ้างขอยากันนี่สมยากันยากัน ยากันหน่อย ตายห่อไปห่ออุ้มไปห่ออุ้มไปห่อตำรวจอุ้มไป
ไปคันนึง
ถูได้ดีเออสวยห่อไปห่ออุ้มไปห่ออุ้มไปตำรวจข้างล่าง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 
ไม่เอ็กสองมาครับลุงตรงนั้น
อ๋อเทคสองเหรอ
เอ็กสองเหรอพี่
เทคสอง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 
มียากันไหมเนิร์ด
ไม่ไม่มีครับลุงไม่มี
เดี๋ยวซ่อมประตูหน้าให้
มียากันบ้างมียากันบ้างใครมียากันขอหน่อย ใครมียากันบ้าง
เอาของผมไปก่อนก็ได้
เอามา
บ้านให้อยู่ซ่อมประตูใหญ่
บ้านเล่นได้นะบ้านเล่นได้นะซ่อมอะไรเสร็จแล้ว standby เรียบร้อยแล้วบ้านเล่นได้
เข้าบ้านได้
เข้าได้บ้าน
เข้าได้
เข้าได้เข้าได้
เดี๋ยวที่มัน
ไปเลยไปเลยไปเลยบอกด้วยจะเข้าจะออกบอกด้วย จะเข้าจะออกบอกด้วยจะได้ล็อก
ขอลิกขอลิกระสุนแป๊บนึงกระสุนหมด
เร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้ไทยมียากันกี่ขวดปะ
ครับลุง
อีกขวดนี้ยากันอ่ะ
ได้ครับ
ขวดเดียว ขอส้มใครวะโคตรปวดเลยเฮีย
ไปฝั่งนู้นนะดูดิ
เต็มเลยพี่
เหี้ย
มันหน้า
เอาวันนี้
บ้าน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 ช่วยบ้านหน่อย
ที่ไอ้นี่ของมันนี่เทล่าเนี่ย ตำรวจเขียว
มันมีเอ็มร้อยกี่ขวดวะเนี่ยไอ้เหี้ยน่ะ
คงมาสองขวด
ประตูไหนพี่
ไปแล้วไปแล้ว
เต็มเลยนะ
แรกเหลือประมาณแปดนาทีอ่ะ
มันมันไม่อยาก
ไม่มีมีใครอยู่หลังบ้านดีจีป่ะมึงมึงขับมาช่วยดีหลังบ้านดีจีหลังบ้านดีจีตำรวจเยอะ
พี่โชคพยายามกลับบ้านได้ไหมพยายามกลับบ้านได้ไหม
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านบ้านเล่นได้โชคกลับบ้าน
เฮ้ยมึงมึงมาตรงโค้งหลังบ้านดีจีดิหลังบ้านดีจี
กูไปกูไป
กูขับไปอยู่กูขับไปอยู่
พอดพอดฟ้าเนี่ยเหรอ
ฟ้าพอดฟ้า
มันไล่เพื่อนเรา
แล้วมีเงินปะขอเงินดิ รีบออกไปใครเนี่ยรีบออกไป
เกมพี่โชว์เกมนะ
เปิดหน่อยเพื่อนเข้ามา
เปิดดิเปิดดิ
เปิดประตูให้เปิดประตู
เปิดหน่อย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 
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
ไอเปิดเพลงเหี้ยอะไรวะ
ตำรวจจะตีตำรวจจะตีบ้านแล้วนะตำรวจตีบ้านนะ
ไอ้ตั้นเข้าไปแล้วไอ้ตั้นใครอ่ะโห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ออก
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะกำลังจะตีเลยสัตว์ กำลังจะตีเลยไอ้เหี้ย ควักไม้มาทีตายฮะไอ้สัตว์ ยังไม่ทันได้ควักเลยไอ้เหี้ย มันเยอะไงตะกี้ที่ผมต้องเล่นไม้ว่ะทีละโป้งทีละโป้งอย่างเงี้ยมันจังหวะมันดูว่ะต้องเล่นไม้ว่ะ หมอแม่งฉลาดนะดูดิมาช้าๆอย่างเงี้ย เจ เค ล้มเนี่ยมาช้าๆก็ไหวอยู่เว้ยโทษที
เจ เจ เค เราไปตู้
มาช้าๆถามก่อนบอกกันกว่าจะเปิดประตูเข้าได้กว่าจะล้างตูด
หนึ่งปีแล้ว
ตู้นี้ก็ได้มั้งหมอ
เขาเขาบอกให้ตู้ท้ายครับ
ใครบอกอ่ะ
หมอหมอหมอในวอ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
มันจะได้ชุบง่ายกว่าหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ไม่ทราบ
ลองบอกเขาดิมันจะได้ชุบง่ายเพราะมันไม่ก็ไม่มีใครอยู่ในนี้เลยนะ มันจะย้ายไปตู้ซ้ายทำไมอ่ะ
อะไรอะไรเอ้ยหมอหมอครับชุบงั้นงั้นผมชุบตรงที่เขาลงมาเลยนะครับในตู้ปลาเนี่ย
มันไม่มีใครเลยนะ
อ๋ออ๋อคือถ้ามันแยกตู้ไว้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวมีคนเอ๋อเข้าใจแล้วเดี๋ยวมันมีคนเอ๋อโอเคโอเค
ได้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 ครับเดี๋ยวไป แปดเจ็ดเก้าครับ
ใส่บิลเลยครับใส่บิลเลย ทำไมบวกแปดหน่อยนะมึงไอ้สัตว์เคาะขี้แตกเลยรอกาชามาก่อนนี่อ่ะ กาชาเดือนนี้ขอเติมสักห้าหมื่นแล้วกันนะไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้ววะรอบที่แล้วเติมเยอะจัด ห้าหมื่นแสนหนึ่ง โหติดคุกเยอะเกินไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ
เพิ่งออกไปเมื่อกี้อีกสามครับ
วาเรียนเพิ่งออกไป
เกมโคตรเยอะเลยอ่ะไอ้เหี้ยดูดิ
เวลาคุกน่าจะสิบบวกครับลุงตอนเนี้ย
ตำรวจมันเยอะมันไม่มีใครอุ้มธรรมดาอยู่แล้วเว้ยสามแปดคนธรรมดาอยู่แล้วเกมเยอะไม่แปลก
ผมแค้นในบ้านเทคสองกลับมาเพื่อนหายหมด
อืม
เทคสองที่ไม่ใช่เทคสอง
อันนี้มันเยอะอยู่แล้วธรรมดา เผื่อได้สักสองสามเคสก็ยังดีแล้ว มันเยอะเกินตำรวจ
โคตรเยอะเกือบสี่สิบ
โอ้ยอีกแบบไม่ตีกันเลย
อีกแป๊บเดียวก็จะเอ่อแล้วนี่
ใช่เหรอไวจังวะ
แค่อีกแค่หนึ่งนาทีสองนาที
เนี่ยประมาณประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งถึงห้านาทีครับลุงจะเอ่อแล้วอ่ะไอ ไปเมืองบน
แต่ที่เหลือ
เออแล้วเนี่ยประมาณปะ
น่าน่าจะ
นี่แหละ
เพราะว่าไม่น่ามีใครเออตอนช่วงนี้
น่าจะได้สักห้าหกเคสผมว่า อุ้ย
สอง
มาแล้ว
เออ
เคสไหนวะเนี่ยบ้านเราไม่ใช่
ต่อไปก็เป้าหมายก็ พวกเรา
มาแล้วครับมาแล้ว
สาม สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
น่าไปบ้านพี่
มาคนนึงมาคนนึง
ที่บ้านเขาได้ไหมเนี่ยที่เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ตำรวจยี่สิบกว่าคัน
ลงน้ำไปเลยมึงขับลงน้ำไปเลย
ใช่
บ้านเราบ้านเราบ้านเราโดนโดน
บ้านเราเพื่อนเราอยู่ผ่านหน้าธนาคารใหญ่ไปนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพื่อนเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตาม เอาเอาพวกนี้ก่อน
ได้เออแล้ว
สวยสวยสวยเก่งมากเก่งมาก
สวยสวยสวยทุกคนเก่งมากเว้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใครที่เออแล้วไปช่วยเพื่อนที่บ้านหน่อยฮัลโหล
ตำรวจเยอะอย่าไปซีเรียสตำรวจเยอะอย่าไปซีเรียสได้แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว
ไปใครใครที่อุ้มเออแล้วกลับบ้านเลยฮัลโหลไปช่วยเพื่อนเพื่อนที่บ้านหน่อยเร็ว
กลับโรงพยาบาลนี่กลับโรงพยาบาลนี่เพื่อนฟื้นโรงพยาบาลแล้วพี่
ครับ อันอุ้มมานานแล้ว
ในในคุกเยอะนะประมาณสิบคน
ไปก้อนเอ๋อปะสรุปอะไม่เอ๋อใช่ปะ
เราเอ๋อให้หมดกันครับลุงทอมเดี๋ยวเอามันต่อครับลุงทอม
ยังไงนะเพ่ ไม่ไม่ไม่เก่งพี่ไม่เก่ง
แป๊บหนึ่งพี่ผมกำลังตามคนมาช่วยหายคน
ตีนหรือเปล่า
เพื่อนติดคุกเยอะนะเยอะมากเลยอะ
แกเรามีหยอดเค้นไง
เดี๋ยวบ้านบัวมาช่วยคายที่นี่ญาติเนี่ย
ตรงไหนพี่ตรงไหนพี่
เหลือกี่เคสอ่ะในมือเหลือเหลือใครอ่ะในมือเหลือใครไม่มีแล้วใช่ปะ
หมดยัง
ไปไปไล่ช่วยเพื่อนไหม
มีใครอุ้มอยู่ไหม
ไปหน่อยดิไปช่วยหน่อย
เออแอดบ้านเก่าอุ้มเพื่อนอยู่แถวหอมหน่วยครับ
ไม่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 ต้องไปช่วยไม่ต้องไปช่วยปล่อยไปเลยตีปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยมันไม่เกมอยู่แล้วมันมันมันนี่อยู่แล้วเว้ย
ไม่ใช่ไม่ได้ช่วยเพื่อน
ไม่เกมก็เออดิ
อ่านั่นแหละ
อยู่หน้าบ้านเรา
ไอ้ใครไอ้กูบอกไปแล้วใครวะไอ้เหี้ยที่พูดเมื่อกี้เนี่ยกูบอกแล้วไม่ต้องไปสนใจเพื่อนอ่ะปล่อยไปเลย อ้าวกูลืมไปกูไอ้นี่แล้วดีกว่า
มาแล้วมันมาแล้ว
พวกมันทั้งนั้นเลย
เออให้มันเถอะให้มันมาเถอะให้มันมาเถอะ
พี่ไป
ไปเดี๋ยวไปหน้าบ้านเราไปหน้าบ้านเรา
ไปเลยไปส่งผมเลยปล่อยไปเลย
ไปหน้าบ้านเราถึงปั๊มบนน้ำมันแล้วตำรวจไอ้ตั๊ด
มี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 
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับไม่มีไม่มีไม่มีเคส
แต่กูไม่มีรถอันเดียวประเด็น
พี่หย่อยพี่หย่อยคนเดียวป่ะ
นี่อ่ะวัยรุ่นออนิว
หนึ่งล้อนะเข่าเอแซบอ่ะ
จะอยู่แล้วไอ้เหี้ยปล่อยนะช่างมันนะ
ไม่หย่อยใกล้เอ๋อแล้วใช่ปะ
เอาเอแซไหนเอแซเอแซป่ะ
ล้อตอนนี้กำลังจะไปหน้าโฮมโปรอ่ะ
ไปช่วยหน่อยนะโฮมโปรช่วยหน่อยฮะหน้าโฮมโปร
พี่กลับมาแถวบ้านดิพี่พี่หย่อย
มันปัดตั้งแต่หนึ่งแล้วไม่ได้
ต้องต้องไปรับมาสักคัน
ก็ขับมาขับมานี่ไงจะได้เจอกันนี่ไงพี่ขับกลับมาดิ
ไม่ใช่ไง
คิดว่าดอกฟ้าจะมาคู่ฉัน
ไหนอะไปไหน
คิดว่ามีวันที่ฉันได้พบเธอ บอกตัวเองทุกวันคอยย้ำอยู่เสมอ กลัวว่าเธอจะทนลำบากกับฉันไม่ได้ พยายามทำทุกทางให้เราสองคนสบาย
ห้าเคสเหรอ
กาไม้แค่แต่รถเครื่องเธออายใครไหม
อะไรนะโชคอะไรนะ
เวลาเธออยู่กับเพื่อนแรงเพื่อนเขามา ขับรถยนต์
กลับกลับมาโรมาดิกลับมาโรมามา reset ห่อดิมาโรมา reset ห่อดิ
ตอนนี้กำลังสร้าง
โอเคพี่โอเคครับกลับมาโรมากลับมาโรมามา reset ห่อเลย
มันชอบดักตลาด
เจอใครที่ดีกว่า
สัญญาได้ไหม
ชอบดักมันชอบดักในไทยฮะโอเคโอเคเอ้ยที่เหลือที่เหลือคนที่คนที่ไม่ใช่ที่อยู่ในคุกอ่ะกับคนที่อยู่ในวอร์นะของบ้านดิของบ้านดิเขาไปเอาของ
ประมาณสามคัน
ในวันที่เลวร้ายก็ยังมีเธอ
แม่พี่ดีน้ำมันให้แล้วนะอยู่ในบ้านข้างตลาด
ไอ้เหี้ยชนตูดอีโวนี่เป็นข่าวไหมเนี่ย
พยายามทำทุกทาง ให้เราสองคนสบาย รถยนต์กา ไม้แค่แต่รถเครื่อง เธออายใครไหม เวลาเธออยู่
อุ้ยชนเบนซ์
มีมีมีใครยังไม่กลับบ้านปะนอกนอกจากคนที่อยู่ในคุกอะ
ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะ จะเจอใครที่ดีกว่า
เฮ้ยใครเอาเงินแดงห้าร้อยมาเอามาเอา
สัญญาได้ไหม
จบแล้วลุงร้อยสี่สิบห้าเคสร้อยสี่สิบ
รัวยากันอีกไหมครับ
อ่ะ
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ มีเกาะ มีมีเกาะมี
แต่ผมยังงงอยู่ว่าทำไมเขานิยมพูดว่าวัยกำลังสร้างตัวคนทุกคนก็สร้างตัวกันหมดหรือเปล่าวะไม่ว่าจะขับรถอะไรมันก็สร้างตัวกันหมดหรือเปล่าวะ ผมว่าวัยรุ่นสร้างตัวนี่ ทุกคนก็สร้างกันหมดหรือเปล่านี่ จริงอะ ก็จริงหรือเปล่าอ่ะไอ้เหี้ย จริงไหมอ่ะ ทุกคนก็สร้างกันหมดอ่ะไอ้เหี้ย เนี่ยกูขับแม็กลาเรนกูก็ยังมีหนี้เนี่ยกูกำลังสร้างตัวอยู่เหมือนกันเนี่ยเหี้ยหนี้ท่วมกระบาลเลยเนี่ยตอนเนี้ย เหี้ย ชีวิตแม่งมันดีนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเวลาคุกสองที ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้าม
มันครับไกลจัดเลยอ่ะอย่ากัน น่าน่าจะต้องกลับบ้านเลยครับเราน่าจะอุ้มกันไม่ได้แล้วแต่ไม่ต้องติดมือเราอ่ะ ใช่ใช่ บ้านบ้านไฟอ่ะ ใช่ใช่มันมันมันเข้าไวเกินตลอด
ไปอุ้มหน่อยแป๊บ
ลุงลุงอยู่ป่ะครับลุงเรียกอะไรครับ
เลขแปดหกสี่แปดหกสี่ แปดหกสี่ ผมเคยเจอผมเคยเจอ ผมเคยเจอ แปดหกสี่ผมเคยเจอมันมี กระบะซิ่งมาคันหนึ่งผมจำได้เลยฝากระโปรงคาร์บอน ข้างคาร์บอนฝาไอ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 ด้านหลังอะคาร์บอนลงจากรถมาพิงรถ สูบบุหรี่ ดูแบบติดถนนเลยนะพิงติดถนนเลยนะ คืออ่ะฟุตบาทอยู่ด้านซ้ายใช่ปะแต่เขาดูบุหรี่อยู่ด้านขวาพิงรถ กูเนี่ยเกือบเอาขาคนนั้นไปด้วยอ่ะเฉียวปึ๊บเลยไอ้เหี้ย คือมึงจะยืนดูดบุหรี่ตรงนั้นทำไมอ่ะกูอยากรู้เหมือนกันอ่ะ ใช่ปะมึงจะยืนดูดบุหรี่ตรงนั้นทำไมอ่ะมึงยืนข้างถนนก็ได้ไอ้เหี้ยปล่อยเลย
ทำไมลุงห่าวครับลุงดื่มกาแฟหรือยังครับ
หาวเหี้ยอะไรกูไม่ได้หาว
ชอบ
เฉียวขาไม่ปึ๊บเลยไอ้เหี้ย
กูเปลี่ยนอาวุธไปอยู่เออกูเดินลงไปอย่างเท่เลยกู กูคิดไม้บวกห้าเว้ยเอาบวกสี่
โชคโชคมีคนมีคนมามีคนมาโวยวายว่าเองใช้ไม้บวกสี่ไปสู้เขาอ่ะ
ไปตีเขาเฉยเลย
แล้วไอ้ช่วงมันมีอาวุธอะไรอ่ะ
เบรกครับลุง
อ๋อเอาพี่เบสมันแลกไม้ป่ะ
บวกสี่ไปตีเขาลืมตัวว่าไม้มันไปแลกมันเป็นเบรกแล้ว
ลืมตัว
ไปอย่างเท่เอาไม้
รถแรงของแอคหน่อยผมไปเจอคลิปหนึ่งอ่ะทุกคนได้ดูปะ ผมไปดูคลิปหนึ่งที่แม็กลาเรนมันจอดกันเยอะๆใช่ป่ะเป็นซุปเปอร์คาร์จอดกันเยอะๆแล้วมีกระบะคันสีขาวจอดอยู่อ่ะแล้วก็มันออกตัวแม็กลาเรนออกตัววู้ <laughs> ไอ้เหี้ยกระบะล้อฟรีอ่ะเอส เอสเอสอยู่นั่นอ่ะอย่างฮาแล้วขอไปด้วย <laughs> แล้วมีคนไอเดียแบบไปไปอ่านคอมเมนต์อ่ะขอไปด้วย <laughs> โคตรอ่ะ ผมไปนั่งดูอ่ะไอ้เหี้ยผมไปอ่านคอมเมนต์อ่ะกูคลิปดูคลิปพวกเนี้ยอ่านคอมเมนต์อย่างเดียวเลยนะ ไอ้เหี้ยแม่งคือคนไทยแม่งมีความคิดที่สร้างสรรค์เรื่องการเม้นเหี้ยอะไรสารพัดเลยนะเอาจริงๆอ่ะสังเกตไหม คนไทยอ่ะ รอหนูด้วย